โอ้ท่านพระอภัยมณีใหญ่ทำร้ายกันได้ลงคอเหตุไฉน ใครกันหนอมาเปลี่ยนใจเจ้าไปจากข้าหรือว่าเพราะร่างกายอัปลักษณ์เจ้าจึงพอเลยทิ้ง นางยักษ์ไปรักคน อื่น โอ้ท่านพระอภัยมณีใหญ่ทำร้ายกันได้ลงคอเหตุไฉน ใครกันหนอมาเปลี่ยนใจเจ้าไปจากข้าหรือว่าเพราะร่างกายอัปลักษณ์เจ้าจึงพอเลยทิ้ง นางยักษ์ไปรักคนอื่น เออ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 
โหจะคิดขา ใครอะข้างบ้านออกมา ตอนนี้นะคะ เราก็เสร็จสิ้นภารกิจ การเป็นนักแสดงแล้ว ตอนนี้ก็กำลังช่วย อ๋อโอเคไอ้นี่ค่ะที่ว่าตัดเชือกค่ะ เป็นไงคะลูก <laughs> เยี่ยม เยี่ยมมาก ใส่เยอะเลยลูก พับแล้วใส่เยอะเลยลูก พับแล้วใส่เยอะเลย หนักไหมเนี่ย ใคร กับข้าวในวันนี้นะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ป้าพูดดีๆลูก นะคะ โดยฝีมือลุงพงษ์อ่ะขอบคุณลุงพงษ์ด้วย
ขอบคุณค่ะ ลุงพงษ์สุดหล่อขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ
โอ้โห แกเตรียมไปเที่ยวได้เลย
ไปเที่ยวเขาเขียวค่ะ
อ่า
ซื้อมอไฟฟ้าให้คัน
คือพอพูดแล้วนะ
<laughs> อัดคลิปวิดีโอไว้ด้วย
พี่จ้า
เออ
เอากินข้าวก่อนลูก